สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับคุณพิมล นะกลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย นะเปลี่ยน <coughs> โทรศัพท์ใหม่เครื่องไลฟ์ใหม่ นะลองเช็คดูคุณพิมลสวัสดีครับ เสียงชัดเจนเหมือนเดิมไหมครับ นะภาพกับเสียงโอเคไหม นะวันนี้เปลี่ยนใหม่ นะ เพราะว่าเครื่องเก่านะหมดสภาพแล้ว ก็เลย <coughs> นะ เปลี่ยนใหม่อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย คมภาพเสียงชัดโอเคอนุโมทนาบุญด้วยครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะที่รวมตังกันมา <laughs> เอฟ ซี นะทุกท่านผู้มีใจบุญรวมตังกันมา รวมเงินกันมาซื้อโทรศัพท์ให้มาไลฟ์ นะสามหมื่นกว่าบาทอนุโมทนาบุญด้วย ขอบคุณมากที่รวมตังกันมาอนุโมทนาสาธุด้วย ก็จาก TikTok ด้วยจากแอปฟ้าด้วยแล้วก็จาก YouTube ด้วยขอบคุณมากที่นะร่วมกันจัดทำจัดสั่งซื้อมาให้นะจัดสั่งซื้อให้นะก็ขอบคุณมากก็ให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำนะคนละเล็กคนละน้อยจนสามารถจัดซื้ออุปกรณ์ ในการไลฟ์แล้วก็ในการที่จะทำประโยชน์ให้กับท่านอื่นๆ นะ ตั้งแต่วันนี้ไป นะตั้งแต่วันนี้ไป ผมจะพูดคุย ในเรื่องพระสูตรที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบสองทั้งเล่มนะ คุณผู้ชมเองจะได้ศึกษาพระไตรปิฎกทั้งเล่มครับผมจะมาขยายความ วันนี้จะมาขยายความพระสูตรแรกก็จะไล่พระสูตรแรกจนถึงพระสูตรสุดท้ายอะนะวันละพระสูตรบ้างวันละสองพระสูตรบ้างตามเหตุตามปัจจัย นะดูวันนี้เราลองมาดูว่าจะพูดได้กี่พระสูตร ก็ไล่ไปก็เท่ากับได้ศึกษาแล้วก็ได้รู้พระสูตรที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยก็เริ่มจากเล่มที่สิบสอง นะเล่มไหนที่มันง่ายก่อนเราก็เรียนรู้ศึกษาเข้าไปจะได้นะได้รู้ว่าพระไตรปิฎกมีอะไรบ้างมีพระสูตรอะไรที่เรา พอเราพูดกันอยู่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนยังไง นะวันนี้ก็จะมาขยายความทีละพระสูตรให้ ในสวัสดีคุณศิลป์ด้วยอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากขอบคุณคุณพิมลด้วยและขอบคุณคุณศิลป์ด้วย นะที่มาร่วมสนับสนุนทั้งสองท่านนะ นะทุกทางนะเท่าที่จะทำได้ นะวันนี้ก็พวกเราพูดคุยเรื่องนะเยอะแยะมากมายธรรมะแต่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นผมจัดเรียงระบบใหม่ตั้งแต่วันนี้เริ่มไป พระสูตรแรกที่จะมาพูดคุยแบ่งปันกับคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือพระสูตรที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเลย เรื่องมูลปริยายสูตร ว่าด้วยมูลเหตุแห่งธรรมทั้งปวง ซึ่งก็อยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่สิบสองอยู่หน้าแรกเลยหน้าหนึ่งเลย <coughs> พระสูตรนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่า ภิกษุห้าร้อยรูปนะที่ได้ฟังธรรมนี้ก็ยังไม่เข้าใจหรือไม่สามารถที่จะยอมรับในคำสอนที่ลึกซึ้งได้ทันที เพราะว่าธรรมะในพระสูตรนี้สอนให้ตัดมูลเหตุแห่งการยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรง แม้กระทั่งไม่ให้สำคัญในพระนิพพาน ซึ่งเป็นเป็นเป้าหมายสูงสุด ก็อย่าไปสำคัญมั่นหมายด้วย ก็มีเรื่องราวอย่างไรเดี๋ยวจะขยายความ ให้ทุกท่านได้รับฟังกัน มูลปริยายสูตรเนี่ยว่าด้วยมูลเหตุแห่งธรรมทั้งปวงนี้ จะเน้นในเรื่องของการอธิบาย แก่นธรรมของพระสูตร ซึ่งแบ่งการรับรู้และการปฏิบัติออกหลักๆนะสี่ระดับของบุคคล เพื่อให้เห็นความแตกต่างของความยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งนะหรือในธรรมทั้งปวง จนถึง <coughs> จนถึงการปล่อยวางอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นที่มาแห่งความหลุดพ้น ซึ่งเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงถึงหลักการที่มาแห่งธรรมทั้งปวง หรือรากฐานของการรับรู้และการเกิดทุกข์ ซึ่งเป็นการจำแนกความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสรรพสิ่ง รวมๆ สามสิบหก อย่างด้วยกัน ก็คือหลักๆก็คือในเรื่องของธาตุเรื่องของสัตว์เทวดามารพรหมประเภทต่างๆ รวมถึงอายตนะภายในภายนอกและก็นิพพานด้วย แบ่งออกเป็นสี่ภพนะสี่ภูมิของบุคคลก็ได้แก่หนึ่ง ก็คือปุถุชน ผู้ที่ยังหนาด้วยกิเลส สอง เสขบุคคล คือผู้ที่ยังต้องศึกษา ก็คือพระอริยบุคคล ระดับพระโสดาบัน สกทาคามี และก็พระอนาคามี สาม พระอรหันต์ขีณาสพ และสี่ พระตถาคตก็คือพระพุทธเจ้าแบ่งเป็นสี่ระดับด้วยกัน <coughs> พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าธรรมทั้งปวงที่คนทั่วไปเข้าไปยึดถือ หรือเกี่ยวข้องนั้นหลักๆก็จะมีอยู่ด้วย สามสิบหก ประการนี่แหละ ครอบครอบคลุมตั้งแต่สิ่งที่จับต้องได้ จนไปถึงอารมณ์และสภาวะธรรมที่ละเอียดประณีต หลักๆก็จะมีมหาภูตรูปสี่ก็คือธาตุดินน้ำไฟลม หรือเกี่ยวกับเทวดาพรหม สัตว์นะเทวดามารพรหมหรือ นะภพภูมิเรื่องของภพภูมินั่นเอง สามก็คือเรื่องของอายตนะภายในภายนอกรวมถึงวิญญาณหกด้วย นะอย่างเช่นรูปที่เห็นเสียง นะที่ได้ฟังกลิ่นที่ได้ดมรสที่ได้ลิ้มโผฏฐัพพะที่ถูกต้องและก็วิญญาณที่รู้แจ้ง สี่ก็คือสักกายะความรู้สึกโดยรวมก็อย่างเช่นความที่สักกายะเป็นอันเดียวกัน คือเป็นการมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ความที่สักกายะต่างกันเป็นการเห็นว่าแต่ละสิ่งนั้นมีลักษณะเฉพาะของตนเองหรือสักกายะทั้งปวงเป็นการพิจารณาถึงสุขถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมกันเป็นหนึ่งและแยกออกจากกันเพื่อให้เข้าใจถึงธรรมชาติที่แท้จริงของมัน และห้าสภาวะธรรมสูงสุดก็คือพระนิพพาน ฉะนั้นการเปรียบเทียบในพระสูตรนี้ ก็จะมีรูปแบบที่ซ้ำๆกันคือรู้ภาวะนั้นแต่ยังเข้าไปสำคัญ ก็คือยึดถือและยินดีเพลิดเพลินในสภาวะนั้น การกำหนดภูมิในที่หนึ่ง ก็คือปุถุชน เรื่องราวของปุถุชนเป็นผู้ที่ไม่ได้กำหนดรู้ ปุถุชนก็คือคนทั่วๆไปที่ไม่ได้สดับ ธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษ คือไม่เคยได้ฟังคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ฉะนั้นจึงมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมหาภูตรูปเทวดามารพรหม เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะวิญญาณ หรือแม้แต่สักกายะหรือพระนิพพาน ฉะนั้นการรู้ของปุถุชนเมื่อรู้แล้วก็สำคัญแล้วก็ยินดี หนึ่ง ปุถุชนเนี่ยย่อมรู้โดยความเป็น ก็คือรู้จักสิ่งนั้นตามเป็นจริงตามชื่อ หรือรูปลักษณ์ภายนอก เช่นรู้จักธาตุดินว่าเป็นดิน คือเป็นการรู้ตามสมมุติบัญญัติ พอรู้แล้วย่อมสำคัญ ก็คือเข้าไปยึดมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตน หรือส่วนหนึ่งของตน ก็จะมีอุปทาน คือยึดมั่นว่ามีตัวตนหรือสิ่งนั้นมีอยู่จริง สาม นะ สาม ปุถุชนย่อมสำคัญใน เข้าไปยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของตน หรืออาศัยสิ่งนั้น ก็จะมีอุปทาน ยึดมั่นว่าสิ่งนั้นเป็นที่พึ่ง ที่ตั้งที่อาศัย ฉะนั้นย่อมสำคัญโดยความเป็น ก็คือเข้าไปยึดมั่นว่าตนเองเป็นสิ่งนั้น ก็จะมีอุปทานยึดมั่นว่าตนคือสิ่งนั้นจริงๆ เช่นตนคือธาตุดิน ตนคือธาตุ ตนคือสัตว์ อย่างเงี้ย ห้า ย่อมสำคัญว่าของเรา ก็คือเข้าไปยึดถือสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นสมบัติของตน มีอุปทานถือว่ามีเจ้าของและเป็นเจ้าของ หก ย่อมยินดีก็คือเข้าไปเพลิดเพลินในสิ่งนั้น คือเป็นที่ตั้งของตัณหาความอยาก และราคะความติดใจยินดี ฉะนั้นปุถุชนไม่ได้กำหนดรู้ เมื่อไม่ได้กำหนดรู้ไม่ได้รู้ตามเป็นจริงด้วยปัญญา จึงทำให้เกิดตัณหาความอยาก เกิดทิฏฐิความเห็นผิด ซึ่งเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งต่างจากเสขบุคคลผู้ที่กำหนดรู้ เสขบุคคลภูมิในที่สอง คือผู้ที่กำลังศึกษาปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี เสขบุคคลรู้ธรรม ทั้งหมดนี้ สามสิบหก ประการ มหาภูตรูป สัตว์ เทวดามารพรหม รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะวิญญาณสักกายะนิพพาน รู้ตามเป็นจริงเช่นเดียวกับปุถุชนนั่นแหละ นะแต่ แต่แตกต่างกันแต่เมื่อเขารู้แล้ว รู้แต่ไม่สำคัญไม่ยินดี ประการแรกพระเสขะเนี่ยเขาไม่สำคัญ คือไม่เข้าไปยึดมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนหรือส่วนหนึ่งของตน พยายามไถ่ถอนอุปทานยึดมั่นว่ามีตัวตนหรือสิ่งนั้นมีอยู่จริง นะคือไม่มีอุปทาน สองไม่สำคัญในก็คือไม่เข้าไปยึดถือในสิ่งนั้นว่าเป็นของตนหรืออาศัยสิ่งนั้น ไม่มีอุปทานยึดว่าสิ่งนั้นเป็นที่พึ่งเป็นที่ตั้งหรือเป็นที่อาศัย สามไม่สำคัญโดยความเป็นก็คือไม่เข้าไปยึดมั่นว่าตนเองเป็นสิ่งนั้น ไม่มีอุปทานไม่ยึดมั่นว่าตนคือสิ่งนั้นเช่นตนคือธาตุดินหรือตนคือสัตว์ สี่ไม่สำคัญว่าของเรา คือไม่เข้าไปยึดถือสิ่งนั้นว่าเป็นสมบัติของตน ไม่มีอุปทานถือว่ามีเจ้าของและเป็นเจ้าของ ห้าไม่ยินดีในธรรมเหล่านั้นอีกต่อไปคือไม่เข้าไปเพลิดเพลินในสิ่งนั้น ไม่เป็นที่ตั้งของตัณหาความอยากและราคะความติดใจยินดี เพราะอะไร เพราะว่าเสขะบุคคลนั้นเขาควรกำหนดรู้ หมายถึงว่าเขากำลังปฏิบัติเพื่อกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงโดยรอบด้าน ด้วยปัญญาอันชอบเพื่อละการยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นเสขะบุคคลก็เริ่มละตัณหาเริ่มละทิฏฐิ เพราะมีปัญญาเห็นตามลักษณะเรียกว่าตามหลักไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน แต่ยังไม่สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงฉะนั้นจึงต้องฝึกฝนเพื่อให้กำหนดรู้และปล่อยวางให้สมบูรณ์ ซึ่งจะต่างแต่ซึ่งจะแตกต่างจากภูมิในของ พระขีณาสพก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้น ท่านเป็นผู้ที่กำหนดรู้แล้ว ซึ่งจะมีความแตกต่างจากปุถุชนมีความแตกต่างจากพระอริยะ โสดาบันสกทาคามีอนาคามี นะคือพระอรหันต์กับพระตถาคต พระอรหันต์ขีณาสพพระตถาคตพระพุทธเจ้าคือผู้ที่บรรลุธรรมสูงสุดแล้ว เป็นผู้ที่รู้ยิ่ง ในมหาภูตรูปสัตว์เทวดามารพรหมรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะวิญญาณ รู้สักกายะรู้พระนิพพานอย่างถ่องแท้ เมื่อรู้แล้ว นะก็คือรู้ยิ่งแต่ไม่สำคัญไม่ยินดี ไม่สำคัญไม่เข้าไปยึดมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนหรือส่วนหนึ่งของตนไม่มีอุปทานยึดมั่นว่ามีตนหรือสิ่งนั้นมีอยู่ สองย่อมไม่สำคัญในก็คือไม่เข้าไปยึดในสิ่งนั้นว่าเป็นของตนหรืออาศัยสิ่งนั้น ไม่มีอุปทาน ยึดมั่นว่าสิ่งนั้นเป็นที่พึ่งที่ตั้งอาศัย สามย่อมไม่สำคัญโดยความเป็น ก็คือไม่เข้าไปยึดมั่นว่าตนเองเป็นสิ่งนั้นไม่มีอุปทานไม่ยึดมั่นว่าตนคือสิ่งนั้น ตนไม่ใช่ธาตุดินตนไม่ใช่สัตว์ สี่ย่อมไม่สำคัญว่าของเราไม่เข้าไปยึดถือว่าสิ่งนั้นเป็นสมบัติของเรา ไม่มีอุปทานหรือถือว่ามีเจ้าของเป็นเจ้าของ ห้า ย่อมไม่ยินดีในธรรมทั้งหมด คือไม่เข้าไปเพลิดเพลินในสิ่งนั้นไม่เป็น ไม่ที่สิ่งเหล่านั้นไม่เป็นที่ตั้งของตัณหาความอยากหรือราคะความติดใจยินดี พระอรหันต์ขีณาสพเนี่ยเพราะว่าท่านกำหนดรู้แล้ว การปล่อยวางเกิดจากการกำหนดรู้สำเร็จแล้วด้วยพระปัญญา ญาณ และเพราะปราศจากราคะ คือเหตุเพราะราคะสิ้นไปการปล่อยวางก็เกิดจากการละราคะความกำหนัดติดใจยินดีได้โดยสิ้นเชิง เพราะปราศจากโทสะเหตุเพราะโทสะสิ้นไป การปล่อยวางเกิดจากการละโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองได้โดยสิ้นเชิง เพราะปราศจากโมหะ เหตุเพราะโมหะสิ้นไปการปล่อยวางก็เกิดจากการละโมหะความหลงความไม่รู้ตามเป็นจริงได้โดยสิ้นเชิง นี่คือลักษณะของพระอรหันต์ ส่วนภูมิในของพระตถาคตของพระพุทธเจ้า พระตถาคตนั้นกำหนดรู้แล้วเหมือนกับพระอรหันต์แต่ทรงมีพระปัญญาญาณที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าพระอรหันต์ เพราะพระองค์เป็นพระสัพพัญญุตญาณ มีพระสัพ มีพระสัพพัญญุตญาณคือรู้ยิ่งและไม่สำคัญไม่ยินดีสภาวะของจิตปราศจากตัณหาโดยสิ้นเชิงและรู้มูลเหตุ นะรู้ว่าความเพลิดเพลินนั่นเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ ดังนั้นพระตถาคตทรงแสดงเหตุและผลสูงสุดของการไม่ยึดมั่นถือมั่น คือพระองค์ทรงทราบว่าความเพลิดเพลินเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ เพราะภพจึงมีชาติสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องแก่ต้องตาย ฉะนั้นการยินดีเพลิดเพลินก็คือนันทิในสิ่งใดก็ตามคือมูลเหตุแห่ง มูลเหตุของทุกข์หรือมูลเหตุแห่งทุกข์ เพราะความเพลิดเพลินนั้นจะนำไปสู่การสร้างภพสร้างชาติ และเมื่อมีภพก็ต้องมีชาติชรามรณะและทุกข์ ปรากฏขึ้น ฉะนั้นการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระตถาคตพระอรหันต์จึงเกิดขึ้นได้เพราะว่าสิ้นตัณหา เพราะสำรอกตัณหาเพราะดับตัณหาเพราะสละตัณหาสละคืนตัณหาเสียได้โดยประการทั้งปวง ดังนั้นแก่นแท้ของมูลปริยายสูตร สอนให้เห็นว่าทุกเริ่มที่การรับรู้ที่ไม่ถูกต้อง และการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นคือสำคัญในสิ่งที่เรารู้ ปุถุชนกระทำต่อสิ่งที่รู้รู้แล้วก็สำคัญและยินดี ฉะนั้นสภาวะของจิต ย่อมเต็มไปด้วยอุปทานตัณหาทิฏฐิ มูลเหตุไม่ได้กำหนดรู้ไม่รู้ตามเป็นจริง เสขะบุคคลการกระทำต่อสิ่งต่างๆรู้แต่ไม่สำคัญไม่ยินดี ภาวะของจิตสภาวะของจิตกำลังละอุปทานตัณหาทิฏฐิ มูลเหตุก็ควรกำหนดรู้คือกำลังปฏิบัติอยู่ ส่วนพระอรหันต์ขีณาสพการกระทำต่อสิ่งต่างๆรู้ยิ่งแต่ไม่สำคัญไม่ยินดี สภาวะของจิตย่อมหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะ มูลเหตุกำหนดรู้แล้วและสิ้นกิเลสแล้ว ส่วนพระตถาคตกระทำต่อสรรพสิ่งทั้งหลายรู้ยิ่งแต่ไม่สำคัญไม่ยินดี สภาวะของจิตปราศจากตัณหาโดยสิ้นเชิง มูลเหตุทราบว่าความเพลิดเพลินเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ ฉะนั้นพระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่สิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง นะก็คือพระนิพพาน หากปุถุชนเข้าไปสำคัญว่าเป็นของตนหรือยินดีในพระนิพพานนั้นก็ยังถือว่าเป็นอุปทานที่จะต้องละวาง ฉะนั้น ย่อมต้องไม่สำคัญในพระนิพพานไม่เข้าไปยึดมั่นในพระนิพพานว่าเป็นของตน นะเป็นตัวตนหรือส่วนหนึ่งของตนไม่มีอุปทานยึดมั่นว่ามีพระนิพพานหรือมีพระนิพพานอยู่จริง ย่อมไม่สำคัญในพระนิพพานไม่เข้าไปยึดมั่นในพระนิพพานว่าเป็นของตนหรืออาศัยพระนิพพานไม่มีอุปทานยึดมั่นว่าพระนิพพานนั้นเป็นที่พึ่งที่ตั้งอาศัย ย่อมไม่สำคัญโดยความเป็นพระนิพพาน ไม่เข้าไปยึดมากตนนะบรรลุพระนิพพาน ไม่มีอุปทานไม่ยึดมั่นว่าตนบรรลุพระนิพพาน ย่อมไม่สำคัญว่าพระนิพพานของเรา ไม่เข้าไปยึดถือเอาพระนิพพานว่าเป็นสมบัติของตนนะไม่มีอุปทานถือว่ามีเจ้าของหรือเป็นเจ้าของพระนิพพาน ย่อมไม่ยินดีในพระนิพพานไม่เข้าไปเพลิดเพลินในพระนิพพานคือพระนิพพานไม่เป็นที่ตั้งของตัณหาความอยากและราคะความติดใจยินดี ฉะนั้นในตอนท้ายเนี่ย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าภิกษุเหล่านั้น นะ คือภิกษุบางท่านบางรูปเนี่ยในสมัยนั้นมิได้ชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาค นะคือ ภิกษุประมาณห้าร้อยรูปในที่นั้น ยังไม่เข้าใจบางท่านยังไม่เข้าใจไม่สามารถยอมรับคำสอนที่ลึกซึ้งนี้ได้เพราะว่าในพระสูตรนี้ สอนให้ตัดมูลเหตุแห่งการยึดมั่นถือมั่นอย่างลึกซึ้งแม้กระทั่งการไม่สำคัญในพระนิพพานซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด ดังนั้นแทนที่จะเปล่งวาจาอนุโมทนาเหมือนพระสูตรอื่นๆ แต่กลับนิ่งเงียบด้วยความงุนงง นี่จึงเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่ามูลปริยายสูตรนี้เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็เป็นพระสูตรแรกที่นำมาแบ่งปันกับทุกท่าน ก็ พวกเราเองลองมาศึกษา ฟังธรรมะมาเยอะแล้ว ลองมาฟัง นะธรรมะที่นำมาจากพระไตรปิฎก นะตรงๆแล้วนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม นะตั้งแต่วันนี้ในพระไตรปิฎก ห้าสิบวันเนี่ยเดือนกว่าจบเล่มแล้วนะ นะแล้วจบเล่มเนี่ย ทุกๆตอนที่ผมพูดเนี่ยผมจะเรียงไว้ให้ท่านสามารถมาฟังย้อนหลังได้ ตั้งแต่พระสูตรที่หนึ่งจนพระสูตรสุดท้ายทั้งเล่มเดี๋ยวผมจะตั้ง playlist ไว้ให้แล้วก็สามารถเปิดเปิดฟังย้อนหลังได้อยากรู้พระสูตรไหน เกี่ยวกับพระไตรพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง ก็สามารถมาเปิดฟังได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง และก็จะทำทุกพระสูตรในเล่มที่สิบสองพอจบเล่มที่สิบสองเราก็นะพูดเรื่องพระสูตรใหม่ในเล่มอื่นต่อไปเพราะนั้นทุกท่านเองไม่นะท่านไม่สะดวกอ่านท่านก็เปิดฟังทิ้งไว้ได้เลยผมจะมาขยายความสรุปในแต่ละพระสูตรให้จะได้เข้าใจได้ง่ายเวลาไปอ่านพระสูตรจะได้เข้าใจง่ายๆฉะนั้นดูพูดแล้วก็น่าจะได้วันละพระสูตร นะพูดวันละพระสูตรดีกว่าเพราะทุกท่านจะได้เลือกฟังแต่ละพระสูตรได้ <coughs> นะต่อไปคุณศิลป์สบายเลย เปิดฟังได้ทั้งวันเลยนะคุณศิลป์นะในเล่มที่สิบสอง นะอยากเลือกพระสูตรอะไรอยากเข้าใจเรื่องไหนก็เปิดวนฟังได้เลยแล้วก็นำมาเทียบเคียงกับพระสูตรอ่านแล้วก็เทียบเคียงที่พูดผมเรียบเรียงไว้ให้เรียบเรียงแล้วก็นำมาแบ่งปันนะเพราะว่าบางท่านมันมีคำซ้ำๆจะได้เข้าใจว่าในพระสูตรแต่ละพระสูตรนั้นหมายถึงอะไรและจริงๆมันก็เชื่อมโยงกันนะ พระสูตรหน้าผมจะพูดนะวันหน้าจะพูดพระสูตรที่สอง ก็คือสัพพาสวะสังวรสูตรซึ่งต่อจากพระสูตรนี้เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันนะในพระสูตรอื่นในวันวันละพระสูตรก็พอ นะส่วน นะพ้นจากนี้เราก็คุยเรื่องอื่นต่อจะได้ไม่เยอะเพราะว่าจะได้เลือกฟังแต่ละสูตรและผมจะตั้งชื่อเรื่องได้ตรงด้วย สวัสดีนะคุณสุกัญญาครับด้วยอนุโมทนาสาธุด้วยก็อนุโมทนาสาธุขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจกันรุ่นบุกเบิก นะจะสิบปีแล้วเนี่ยยังอยู่อนุโมทนาสาธุด้วยคุณสุกัญญาครับ คุณหญิงสุภัตราอนุโมทนาบุญขอบคุณมากคุณหญิงก็มีกำลังอนุโมทนาสาธุด้วย คุณศิลป์อนุโมทนาบุญด้วยนะขอบคุณมากเพราะฉะนั้นทุกท่านเองจะได้ศึกษาพระไตรปิฎกจริงด้วย นะ จะได้รู้ว่าพระไตรปิฎกเล่มไหน ข้อไหนเรื่องไหนมันมีอยู่ตรงไหนจะได้เปิดฟังได้ได้ชัดเจน มาวันนี้ก่อนจากกัน เหมือนเดิมมาอบรมจิตตั้งจิตอยู่กับลมหายใจสักหนึ่งนาทีตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ นะเริ่มได้เลยครับ นะวันละนิดวันละหน่อย สวัสดีคุณวิภานีด้วยอนุโมทนาสาธุเช่นกันขอบคุณทุกท่าน นะที่มารับชมมารับฟังนะคลิปหน้าเรามาพูดคุยในเรื่องของ สัพพาสวะสังวรสูตรการสังวรในอาสวะทั้งหลายเป็นการปฏิบัติเพื่อละอาสวะ นะว่าปฏิบัติอย่างไรในพระสูตรที่สองในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง สำหรับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับคุณรัตนคุณสุจินต์ที่โอนตังมาร่วมรายการและทุกท่านที่รวมตังกันนะมาซื้อโทรศัพท์เพื่อ LIVE สดนะก็ให้ทุกท่านได้บุญได้กุศลอนุโมทนาสุสาธุ นะ กับคุณศิลป์คุณพิมลคุณจอยสุภาพรคุณรัตคุณคุณศักดินาน นะคุณประสิทธิ์คุณหญิงคุณจ๋า นะและทุกท่านนะที่มีส่วนร่วมในทางใดทางหนึ่งนะคุณนีก็ให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำและก็ขอให้ได้อริยทรัพย์ ศรัทธาศีลนิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีกำลังของเสกศรัทธาริโอตปะวิริยะปัญญา และที่สำคัญวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ให้ละอกุศลเจริญกุศลทำจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสกลับมาพบกันใหม่ในวันหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนอนุโมทนาสาธุครับ